ดีแม็กมาดัดแหนบแผ่นรับน้ำหนักค่ะกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะวันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max คันนี้ค่ะลูกค้าเข้ามาค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการจะให้ช่างดัดแผ่นรับน้ำหนักให้ใหม่เพราะว่าของเดิมเนี่ยลูกค้าคว่ำแหนบมาทำให้รถมันวิ่งนิ่ม แต่ว่าช่วงเด้งแหนบบนกับแหนบล่างอ่ะมันห่างกันเยอะรถมันนิ่มจริงแต่เวลาบรรทุกคนนั่งนิดหน่อยเนี่ยมันก็กระแทกแล้วลูกค้าบอกมันกระแทกไปมันนิ่มไปต้องการจะให้มันตึงกว่านี้เอาง่ายๆเลยก็เลยมาให้ช่างนะทำการเซ็ตแหนบแผ่นรับน้ำหนักให้ใหม่นะคะ ก็โอเคไม่ใช่ปัญหาแล้วคุยกันเบื้องต้นรู้แล้วรู้ว่าลูกค้าใช้รถแบบไหน การใช้งานเป็นยังไงนะคะ ช่างก็เดี๋ยวจะทำการเซ็ตแหนบให้ใหม่ซึ่งนี่ค่ะเราก็ถอดแผ่นรับน้ำหนักออกมาแล้วสำหรับ ดีแม็ก ตัวเก่าคันนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีแผ่นรับน้ำหนักช่วงล่างอยู่ 1 แผ่น จริงๆมันต้อง 2 แผ่นหรืออันนี้ต่ายไม่แน่ใจนะคะอันนี้ต้องขอประทานโทษแต่ที่รถลูกค้าเนี่ยมีแค่1แผ่นเราก็ไม่ได้ถามข้อมูลจากช่างนะข้อมูลไม่ชัวร์ยังไงขอประทานโทษทีนะคะนี่จ้ะหลังจากที่ช่างคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็นี่จะเอามาทำการดัดแหนบเซ็ตแหนบให้ใหม่นะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้วิ่งดีกว่าเดิมเพราะว่าลูกค้าบอกว่าใช้บรรทุกประมาณ 200-300 โลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดัดปิดขึ้นไปให้เนาะก็คือกลับแหนบเป็นหน้าเดิมแล้วก็ดัดให้ใหม่นะคะเซ็ตให้ใหม่เลยนะนี่ช่างก็กำลังทำการเซ็ตแหนบให้อยู่จ้าสำหรับการดัดแผ่นรับน้ำหนักหรือแผ่นบรรทุกเนี่ยหรือว่าเรียกกันเปิดแหนบนิ่มเนี่ยเราก็จะถอดแค่ตัวแผ่นรับน้ำหนักมาเราจะไม่ยกตับหลักลงมานะคะ เพราะว่า มันตับหลักเราไม่ได้ไปยุ่งเรายุ่งแค่ตัวแผ่นรับน้ำหนักเท่านั้นเองจ้าช่างนางก็กำลังทำการ ดัดแหนบเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไปค่ะยกเอาไปประกอบที่รถกันดีกว่าค่ะ นี่เลยจ้าแยกกับช่างคนละฝั่งนะของใครของมันนี่จ้าเห็นไหมช่างเซ็ตแหนบมาเมื่อสักครู่นี้แหนบโค้งไปเลยแล้วก็ทำการเซ็ตให้ใหม่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะมากจะน้อยอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าแค่แจ้งช่างมาช่างจะถามแล้วก็พูดคุยกันเนาะก่อนจะทำการเดินเรื่องงานนะโอเคเรียบร้อยแล้วประกอบใส่แหนบเรียบร้อยแล้วค่ะขันเรียบร้อยอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าก่อนเลยค่ะสายแรกเนาะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยบล็อกลมให้แน่นๆเลยจ้าตัวนี้จะไม่ได้เป็นการโหลดหรือยกนะคะรถจะอยู่ทรงเดิมเต็มที่ก็จะลงมาหน่อยหรือขึ้นมาหน่อยอยู่ที่แผ่นรับน้ำหนักที่เราดัดเนาะก็นิดเดียวค่ะไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยแทบไม่ต่างเลยค่ะโอเคค่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ ใส่ล้อนะคะขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวเหมือนเดิมเลยค่ะเสร็จแล้วขึ้นแม่แรงเอา3ขาออกเลยค่ะอ้าวลงเลยจ้ารถก็จะอยู่ทรงเดิมระยะเดิมเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลูกค้าไปหย่มรถดูเดี๋ยวไปฟังเสียงลูกค้าคุยว่าเขาบอกว่ายังไง อ่ะนี่ช่างก็เข้าไปอธิบายแล้วก็ชี้ถึงความเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่เราทำให้ลูกค้าว่าเอามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะนี่ค่ะนี่เลยจ้ากระชมบรรยากาศกันไปเนอะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็วัดปอนแล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้เลยยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ที่ร้านเราทำกัน2คนนะคะไม่มีลูกน้องมีปัญหาอะไรเอารถเข้ามาให้ช่างดูได้เลยทำไม่ทำค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ